สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม Metaverse รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง สิบสอง ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลบูชามหายันวัตถุมงคลช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาละรวยเรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักและผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขมงคลดูบ้านเลขที่และในช่องรายการนี้จะมีรายการการดูดวงชะตาต่างๆดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม ซับสไครบ์ ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
นะนับ หนึ่ง สอง สามถอยหลัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันนะครับ หรรษามหาสนุก ประจำในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ขึ้น เจ็ด ค่ำเดือน ห้า ปีฉลู ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ นะครับไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยนะ เออห้ามทำการมงคลในวันนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นท่านเนี่ยสามารถจะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะในวันนี้ เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับ เออบางอย่างรอติดตามในช่วงผ่าดาว Today Day ได้เลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้นะก็จะมาพูดถึงนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียด นะเออคุณก็ติดต่อตามข้อมูลบนไลน์ที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ นะคุณจะสแกน คิว อาร์ Code นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีหลังอาจารย์ทำ คิว อาร์ Code ให้ใหญ่ๆเออคุณจะได้แสดงก็สแกนได้สะดวกหน่อยนะบางคนบอกสแกนไม่ติดเล็ก <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้จะเอาเบลเริ่มเทิมเลยนะสแกนให้ใหญ่สุดๆนะ โอเคนะครับนะถ้าท่านใดสนใจจะเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพเนี่ยนะน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลินเนี่ยก็สามารถช่วยบำรุงร่างกายได้นะครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะนะให้เลือดลมไหลเวียนดีนะครับเวลานอนก็นอนหลับเต็มอิ่ม นะช่วยในเรื่องของเบาหวานด้วย นะครับเออนะถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามตามข้อมูลที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลย นะครับนะเออลังหนึ่งก็ประมาณ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ นะหนึ่งลังอันนั้นลังหนึ่งมีสามสิบหกขวดนะคุณก็กินได้เดือนกว่าๆกินได้สามสิบหกวันเออก็กินวันละขวดเอง นะ <coughs> โอเคนะครับอันนี้ เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อนสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นเจ็ดค่ำความฝันในขึ้นเจ็ดค่ำเนี่ย ถือว่าความฝัน จะดีหรือร้ายก็จะเป็นจริงตามคำทำนาย นะในดวงชะตาของคุณนะครับมาพูดถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดีเป็นสวัสดีมาก สาหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีก็ถือว่าจะมีโชคลาภ นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ โอเคนะอันนี้ เดี๋ยว <coughs> ต่อมาเลยนะครับจะมาถึงเสียงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีจะย้ายราศีแล้วนะเออก็ให้คุณติดตามในคลิปดูดวงชะตารายวัน นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพูดทั้งสิบสองราศีในวันเดียวกันเลย นะมันก็อาจจะ ยาวหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวว่า จะพยายามตัดให้มันสั้นที่สุด ให้มันสั้นที่สุดนะเอออาจจะ สามชั่วโมงไหวไหม <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแหมนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ <coughs> นะนะ สาธุคิดสิ่งใดสมหวังนะครับคิดงานได้งานคิดเงินได้เงินสมหวังในทุกประการเลยนะครับนะสาธุ เออ นะตาลีตีนะ เออแคล้วคลาดปลอดภัยแล้ว ในวันนี้ได้ เซียมซี ใบที่ สิบห้านะครับ เออได้ใบที่สิบห้านะ ช่วงต่างท่านในช่วงนี้ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับให้ระวังอาจจะมีปัญหากับผู้หญิงนะหรือผู้ใต้บังคับบัญชานะครับไม่ควรมองข้ามสิ่งที่เล็กๆน้อยๆอาจจะสร้างความเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้เนี่ยจะมีอุปสรรคนะเออเพราะฉะนั้นคุณจะต้องอดทนรอคอยไปก่อน ในด้านของความรักเนี่ยของคุณเนี่ยก็ถือว่าจะมีอุปสรรคเข้ามามากมายด้วยเช่นกัน ก็ต้องใจเย็นๆเข้าไว้นะครับ ในด้านของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหา นะที่ท่านไม่คาดคิดส่งผลให้ท่านขาดทุนเสียหายได้ในเรื่องของการงานคุณเนี่ยจะต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนนะครับ มาพูดถึงการสมัครงานเนี่ยนะ ยังไม่สามารถหางานทำได้คุณต้องรอคอยไปก่อนนะครับ คะแนนสอบในช่วงนี้ของคุณเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะ ในด้านของคะแนนสอบนะครับ ดวงชะตาด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี่นะก็อาจจะแย่ลงนะครับคุณต้องใช้ความพยายามในการรักษา นะ <coughs> ให้มากยิ่งขึ้นโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางเพศสัมพันธ์วัณโรค นะแล้วก็ ฤทธิ์ซี นะ โรคฤทธิ์สีดวงนะครับเออเพราะฉะนั้นก็ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะในดวงชะตาเนี่ยเขาบอกเป็นฤทธิ์สีดวงก็ให้กินกล้วยมั้ง ใช่ไหมกินกล้วย <laughs> ถูกไหมกล้วยน้ำว้ากล้วย ไข่กล้วยอะไรนะ เออหมายตอนนั้นอาจารย์กินกล้วยไม่รู้ เอ๊ะกล้วยอะไรวะน้ำ น้ำว้าผมตอนนั้นเคี้ยวมันมันรู้สึกมันยังมันมันยังไม่สุก เคี้ยวไปหนึ่งทีหนึ่งป๊ากโอ้โหฟันแทบหักโอ้โหเม็ดมัน แหม ไอ้ก็เรียกกล้วย กล้วยอะไรตานีหรือเปล่ามันแหมจำไม่ได้นะเม็ดมันยังแข็งแข็งอยู่เลย นะ โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึง ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดี เพราะฉะนั้นเนี่ยตามดวงชะตาในวันนี้สีที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้ม นะเขียวฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้เลยก็คือสีม่วง <coughs> สีม่วงไม่ดีนะครับเออในดวงชะตาเนี่ยสีที่ดีสุดก็คือสีแดงนะ สีแดงสีบานเย็นได้นะครับสีที่รองลงมาคือเหลืองได้เขียวได้ นะอัญมณีนี้อัญมณีก็คือทองคำเพชรได้ แล้วก็ทับทิมได้นะครับ นะทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตาตามวันเกิดเนี่ยสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ต้องระมัดระวังนะครับ คนเกิดวันเสาร์ต้องระวังอุปสรรคปัญหาเคราะห์กรรมต่างๆนะอย่าประมาทนะครับในดวงชะตาต้องใจเย็นๆเข้าไว้ นะต่อมาคนดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าในวันนี้คุณจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างรวดเร็ว ชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์คุณจะมีเงินมีทองเข้ามาประสบผลความสำเร็จมีความมั่นคงนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวัน อังคารคุณต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความบากบั่นให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะทำให้ดีที่สุดนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อ สื่อสารมีโอกาสนะครับที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนส่งเสริมคุณด้วย นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยถือว่าคุณจะมีสังคมใหม่ๆมีความรู้วิชาการนู่นนี่นั่นนะครับ สมัครสอบก็จะประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนให้ระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับโรคลมทุกชนิด นะครับรวมถึงในเรื่องของโรคเวรโรคกรรมด้วยนะ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะก็ถือว่าคุณเนี่ยจะมีเงินมีทองมีอำนาจวาสนาที่ดีนะครับ เออในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะฉะนั้นในดวงชะตาในวันนี้นะครับก็ ดาวเสาร์เนี่ยก็ยังติดพิษสุนัขอยู่ เสาร์ยังติดพิษสุนัขอยู่ดาวเกต ดาวพุธก็ยังเสียอยู่เหมือนกัน นะครับในวันนี้ ดาวพระจันทร์ย้ายช่วงตีห้านะครับ พระจันทร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเล็งชาวลัคนาราศีธนู มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างมีลาภปาก ใครอยู่ราศีธนูยกมือขึ้น เงินมาแล้วขอแสดงความดีใจด้วยนะครับชาวราศีธนูนะเออเงินมารอคุณตั้งแต่ก่อนเช้ามืดเลย นะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน นะครับแต่นะ ต่อมา ดาวอังคารย้ายนะครับ ดาวอังคารย้ายเนี่ยยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาที นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน อืม โอเคนะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ดาวอังคารย้ายเนี่ยตั้งแต่วันนี้ นะเข้าไปสู่ราศีกุมเล็งชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับเพราะฉะนั้นดาวอังคารในวันนี้ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยบ้างแต่ก็เป็นธรรมดาเป็นดวงรายวันนะครับเออเพราะฉะนั้นดวงของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะมีโชคลาภนะมีเงินมีทองก็ได้อันนี้ก็สุดแท้แต่ นะดาวอังคารนี้ไปร่วมกับดาวศุกร์เดิม นะครับร่วมกับดาวพฤหัสบดีนะซึ่งเป็นคู่สมพลด้วยในดวงชะตาเนี่ยนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวศุกร์อังคารเขาเรียกว่าศุกร์ปักหวานอังคารรับเอา ทั้งสิบสองราศีจำไว้ พูดดีเข้าไว้ ประสบผลความสำเร็จได้เงินได้ทอง นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยศุกร์ปากหวานอังคารรับเราพูดได้ดีเข้าไว้ นะจะมีเงินมีทองเข้ามาประสบผลความสำเร็จสมหวังเลยนะครับดีมากนะแม่พูดได้ดีเข้าไว้เออนะโอ้ย เอฟ ซี นะเออแฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคนเนี่ยนะเออนะแหมขอให้มาดูดวงชะตากันเยอะๆนะ เออแล้วก็แหมขอนะเออขอให้อ่ามีทุนนะในการไปซื้อคอมพิวเตอร์ พี ซี ตั้งโต๊ะนะเออจะได้มาไลฟ์สดนู่นนี่นั่นดูดวงสดให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ทุกๆคนเลยนะแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์อะไรให้มันดีๆให้มันทันสมัยนะให้มัน <laughs> เข้ากับเออไลฟ์เวลาไลฟ์สด YouTube มันจะได้ไม่ต้องกระตุกอะไรมากมายนะเพราะคอมหมออาจารย์ในรุ่นพระเจ้าเหาแล้วนะเออ <laughs> เออมันแก่มากซ่อมมาหลายหนแล้วเออนะเพราะฉะนั้นก็ขอ <laughs> พูดให้ดีเข้าไว้เออมีโอกาสสำเร็จแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะเออขอเรียบร้อยแล้วสำเร็จสำเร็จสมหวัง นะ โอเคนะครับเพราะอังคารก็เป็นอุจจาภิมุขด้วยหมายถึงในเรื่องของการที่คุณคิดหวังทำสิ่งใดก็แล้วแต่จะต้องคิดการไกลมองไปข้างหน้า นะจะประสบผลความสำเร็จนะครับพูดดีๆเข้าไว้นะ โอเคนะเพราะฉะนั้นอังคารย้าย ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาที นะ อันนี้ต่อมามาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อบอกครบครบหมดแล้วใช่ไหม เออก็ ไม่มีขาดนะ คนเกิดวันศุกร์ก็บอกไปแล้วนะมีอำนาจวาสนาที่ดีดวงชะตาคุณ เออนะ <coughs> เพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นชาวราศีเมษราศีเมษการงานคุณวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับให้ระวัดระวังปัญหาอุปสรรคต่างๆในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยนะวันนี้ถือว่าการเงินก็มีโอกาสที่ดีทำธุรกรรมก็จะประสบผลความสำเร็จ นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับดาวประจำตัวคุณมาอยู่ในภพลาภะแล้ว พยายามคิดให้ดีเข้าไว้จะประสบผลความสำเร็จ นะแล้วก็เป็นอนุเกษตรแบบสลับเรือนด้วยนะกับดาวพระราหู นะครับก็ถือว่าดีมาก เพราะฉะนั้นให้คุณพยายามพูดดี นะเดี๋ยวดูสิ ปั๊มหนึ่งเดือนเต็มๆอ่ะ พูดดีเข้าไว้ เดี๋ยวดูศุกร์ก่อน อ๋อ พูดดีถึงเนี่ยตลอดทั้งเดือนนี้เมษายน นะได้เงินได้ทองอยู่แล้วนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ย ในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยก็ต้องไม่ต้องรีบร้อนค่อยเป็นค่อยไปนะครับระวังสุขภาพนิดนึง ส่วนในด้านของการเงินการทองเนี่ยดาวพุธของคุณก็ถือว่ายังมีรายจ่ายอยู่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับแต่สังคมหรือหาเพื่อนฝูงจะช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องทองให้กับเจ้าชะตาด้วยนะครับมีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารเรื่องเงินเรื่องทองต่างๆนะ <coughs> แล้วก็คนรักคู่ครองก็จะช่วยเหลือเรื่องการงานด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยขอแสดงความดีใจด้วยคุณมีเงินมีทองเข้ามานะครับ เออก็ขอให้ได้เยอะๆแล้วกัน นะในด้านของการงานประสบผลความสำเร็จ ความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมาย นะครับ ถือว่าคุณจะมีโชคลาภที่ดีนะ อุปสรรคปัญหานั้นเนี่ยจะทำให้คุณประสบผลความสำเร็จ มีชื่อเสียงที่ดีด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> กรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยของคุณในวันเนี้ยนะการเดินทางการเข้าออกต่างๆก็ต้องนะให้เป็นเป็นเงียบๆเอาไว้อย่าไปเปิดเผยอะไรมากมายนะไปเรื่อยๆเขาไว้ดีสุดทำตัวให้เป็นส่วนตัวเข้าไว้ ในเรื่องของการเงินของคุณในวันนี้ นะครับก็ถือว่าจะมีโชคลาภเรื่องเงินเรื่องทองนะในด้านของความรักความรักเก่าไม่ค่อยดีนะครับจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน นะการงานก็อาจจะเหนื่อยไปบ้างนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะอังคารเล็งลัคนาเนี่ยหมายถึงมักจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองบ่อย ส่วนมากชาวราศีสิงห์จะเป็นคนที่เริ่มก่อน นะสำหรับคนที่มีคู่นะ เออคนที่ยังไม่มีคู่มันก็อาจจะทะเลาะกันด้วยเช่นกันนะนะก็ต้องใจเย็นเข้าไว้นะครับซิมอย่างเลี้ยงเข้าไว้ดีสุดใจเย็นนะนะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยดาวพุธไปอยู่ในภพสุภะ การเงินในวันนี้ดีให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานิดนึง นะครับถือว่าคุณก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคมมีโชคลาภที่ดีด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันเนี่ยนะอังคารไปอยู่ในภพอาริเนี่ยคุณมักจะขยันเป็นพักๆไม่ค่อยได้ดังใจสักเท่าไหร่ในดวงชะตาของคุณแต่อุปสรรคปัญหานั้นเนี่ยก็อยู่ไกลตัวคุณนะในช่วงนี้เพื่อนฝูงอาจจะเป็นศัตรูไม่ค่อยดีกับคุณสักเท่าไหร่ นะครับในเรื่องของการเงินการทองก็ยังมีรายจ่ายอยู่นะ เออในดวงชะตาของคุณเนี่ยแต่ในเรื่องของการงานถ้าคุณมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารกับทางไกลเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลเนี่ยกัมมะสู่ภาการงานคุณจะประสบผลความสำเร็จมีความมั่นคงที่ดี นะครับการเงินคุณก็จะหมดเปลืองไปกับบุตรและบริวารนู่นนี่นั่นหรือสิ่งใหม่ๆที่คุณให้ความสนใจในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวพระอาทิตย์คุณอยู่ภพปุตตะการงานในวันนี้ดีประสบผลความสำเร็จ นะครับแต่เพื่อนฝูงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ให้ระวังในเรื่องของเพื่อนนะ เออดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในภพพันธุเนี่ยคุณก็จะใส่ใจห่วงใยครอบครัว นะเป็นพิเศษในดวงชะตาของคุณเนี่ย นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูดวงชะตาคุณเนี่ยถือว่ามีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในด้านของการงานของคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่ดีแต่ให้ระวังในเรื่องของการพูดเข้าไว้ นะครับเออแล้วก็ดาวอังคารคุณไปอยู่ในภพสัตว์ช้าเนี่ยนะถือว่าคุณเนี่ยจะมีสังคมใหม่ๆนู่นนี่นั่น นะครับหรือถ้าถามถึงเรื่องในเรื่องในเรื่องของบุตรบริวารของคุณเนี่ยถือว่าบุตรบริวารคุณเนี่ยจะมีเพื่อนเยอะ ด้วยเช่นกันในช่วงนี้และดวงชะตาคุณมีโอกาสได้พบเพื่อนเก่าๆด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> มังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยดวงคุณในวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับปัญหาเก่าๆที่เกิดขึ้น นะ แล้วก็ดาวอังคารคุณเนี่ยนะไปอยู่ในภพ การการเงินนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณจะได้ คือคุณอาจจะเอาบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นที่ทำมาหากินก็ได้ในการสร้างรายได้นู่นนี่นั่นเข้ามา แล้วคุณก็จะมีรายได้มีโชคลาภเข้ามาที่ดีนะครับเออการเงินคุณคุณก็จะหมดเปลืองไปกับ ค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัว นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> กุม ราศีกุมวันนี้การเงินก็มีโอกาสได้เงินมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ นะครับดวงชะตาคุณเนี่ยถ้าคุณหวังในเรื่องของการงานต่างๆก็จะมีเข้ามาอาจจะเหน็ดเหนื่อยไปบ้าง นะครับในช่วงนี้มีเกณฑ์การติดต่อเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่นแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาไว้ด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ราศีมีนดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับถือว่าคุณเนี่ยดาวอังคารไปอยู่ภพวินาศ เก็บเงินไม่อยู่ นะในดวงชะตาให้ระวังในเรื่องของเครดิตด้วย นะครับเครดิตนู่นนี่นั่นนะแล้วก็การงานของคุณเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นเข้าไว้ดวงชะตาคุณจะดีขึ้นนะครับอีกไม่กี่วันนี้ นะต้องใจเย็นเข้าไว้นะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะนะ โอเคครบสิบสองราศีแล้ว เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ จึ๊บใบที่สอง <coughs> จึ๊บใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวินะครับเริ่มเจ๊งโง่ซาสีโง่จีบป่วยก็จับนะ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ว้า สี่ไม้เท้านะครับการงานคุณถือว่าดีมากนะการทำงานเป็นทีมได้ดีรายได้ก็จะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรถือว่าเรื่อยๆนะครับความรักก็จะหวานชื่นมีโอกาสได้แต่งงานกันนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองคุณได้ครับ อัศวินถือถ้วยนะครับคุณจะมีเสน่ห์ในในดวงชะตาการนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์ต่างๆประสบผลความสำเร็จ นะครับมีรายได้ผลกำไรที่ดีจากงานเข้ามา ความรักถือว่าคุณจะมีเสน่ห์ในตัวเองนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามที่คุณได้วะสิบเหรียญนะครับขอแสดงความดีใจด้วยในวันนี้การเงินของคุณเนี่ยประสบผลความสำเร็จ นะมีรายได้ที่มั่นคงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ดีขึ้น นะครับนะแล้วก็ความรักก็มีโอกาสได้แต่งงานด้วยนะในดวงชะตาคุณในฐานะคุณก็จะดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของธุรกิจ ทองคำต่างๆพลังงานต่างๆเนี่ยก็ยังดีอยู่นะ รวมถึงในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ <coughs> นะถ้าใครสนสนใจที่จะไปลงทุนประเภทพวกนี้คุณก็ดูตลาดนิดนึงแล้วกัน เออแต่ยังไงทองคำเนี่ยอาจารย์เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพันเปอร์เซ็นต์มีโอกาสถึงสี่หมื่น หรือขึ้นไปแตะแตะห้าหมื่นก็ได้ เออมีโอกาสสูงมากเลย มันจะเป็นจังหวะจังหวะ นะครับ จังหวะที่หนึ่งเนี่ยก็ช่วงหลังสงกรานต์ จังหวะที่สองก็คือช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมไป นะไปจนถึงนู่นเลย สิ้นปีเลย นะครับราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะสูงมาก นะ โอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ